Hello, my friend. Today is I am not beautiful. เนี่ยคือไม่รู้คือทำอีกแล้วเนี่ยกล้องทำดูไม่สวย คนไม่สวย คนสวยคือคนที่มั่นใจในตัวเอง คนไม่สวยก็คือคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง คนที่ ไม่ใช่ คือ ไม่รู้ธุรกิจ แต่ว่าธุรกิจนะคะ ที่เกิดใคร ติดตามตันมานะคะ ธุรกิจ เครือข่ายคือ เขามีการบอกว่าอย่าไปคิดแทนคนอื่น อย่าไปคิดแทนคนอื่น เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ แต่ว่า สิ่งที่ตันรู้สึกก็คือว่ามันมีอยู่คนกลุ่มหนึ่ง เขารู้ความคิดตัน เขารู้ความคิดตันนะคะ แล้วก็ ก็ไม่เข้าใจในเมื่อเขาทำได้ เขารู้ความคิดตันได้ ทำไมเขาถึง จะไป รู้ความคิดของคนอื่นไม่ได้ แค่เขาทำในการที่ว่า อย่างตันเชิญชวน นัก ทุกท่านทั้งหลายนะคะ แล้วเขาก็ไป รู้ว่าความคิดของคนนั้นเขายังไง เขาก็คือเขาอาจจะแบบว่า ไม่เชื่อเลย อะไรอะงานอะไรอะ ไม่รู้จักไม่เชื่อ หรือว่าประมาณว่าจริงเหรอเฮ้ย หรือว่าประมาณว่าโอ้โหเคยได้ยินมาตั้งแต่ บริษัท MV แล้วเห็นบอกว่า ได้เงินเยอะอะไรบริษัท MV ดังๆอะไรสักอย่าง หรือว่า ว่าไงก็ไม่รู้อะค่ะคือ หรือว่า อ่ะลองสักหน่อยสิลงทุนยังไงลงทุนเท่าไหร่ อย่างต้องแบบบอกว่ากรณีที่แบบว่าของบริษัทหนึ่งบอกว่าลงทุนครั้งเดียวในชีวิต990บาทเอ้ย999บาท ลงทุนทั้งชีวิต เพียงแต่ว่า เชื่อค่ะ เพียงแต่ว่า ชวนคนที่ พอดี ผลลัพธ์ของเขาคือการที่ว่าคุณจะได้ ค่าตอบแทนเป็นเงินกลับมา ก็คือ ก็ ไป ลองชวนเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูเพื่อนไปบอกเพื่อนว่าเอานี่ จริงนะจะบอกให้จริงนะเชื่อไหม แต่เพื่อนบอก เออไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อเพื่อนแบบว่าเพื่อนบอกว่าอยากจะไปเทรด เพื่อน เพื่อนขอไปอยากเพื่อนเพื่อนชอบไปเทรดเทรดอะไรสักอย่างเทรด พอดีเพื่อนชอบเทรด เทรดบ้างหรือว่าพอดี เพื่อนก็แบบว่าโอ๊ย ว่าไงบ้างที่เคยเจอ ก็คือ คงไม่อะปฏิเสธไม่ค่ะการปฏิเสธ แต่นี่ก็คือว่าไม่รู้ว่ายังไงค่ะ รู้อยู่ว่าเขาเนี่ยทำกล้องคือปกติก็คือว่า ถ้าเกิดว่า หัวเล็กหัวโตบ้างอะไรเนี่ยรู้อยู่ว่าทำอย่างเงี้ย ทำมา อะไร ทอมเป็นไหม เอาทอมไหม ชวนนักร้องท่านนี้ นักร้องท่านนี้ชื่อว่าคุณเจี๊ยบ เพ็ญจพร เพลงขว้างเธอไม่พ้นใจนะคะ ให้ธุรกิจใครดี ก็ ธุรกิจ ของ คุณพอพัชรพลก็คือว่า คุณพอความรู้สึกเหมือน คุณพอพัชรพลแสงเข้ามาทำไมเนี่ยเมื่อกี้ไม่มีแสงอะเนี่ย เอ้ยไปกด